ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญ ชาแนลเนาะครับผม อ่ามื้อนี้เราก็มาอยู่กับพ่อควายพ่อไก่คือเก่าเนาะครับเนาะพ่อไก่ครับผม
ต้องพอไก่น้ำแน่เด้อ
ครับผมช่องพ่อไก่น้ำเนาะอ้าวพี่น้อง
อันบ่ได้ลงคลิปกับหมูจักเทีย
<laughs> อ่าคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอ่ะมื้อนี้เรา ได้โอ้คือใหญ่ดีแต่พ่อตัวนี้
เมื่อเมื่อนี้มีนำเสนอสองตัว
โอ้มื้อนี้มีนำเสนอสองตัวเนาะสองชีวิตสามชีวิตตัวเนาะพ่อ
ถูกต้อง
สามชีวิตกับในท้องแม่นบ่
ไปบ่ได้ลงเก็บสองเมื่อนั่นเอฟซีก็โทรมาถามอยู่เมื่อใดเจ้าสิลงโอ้ยก็หาอยู่ล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม <laughs> อ่า เอฟซี หา
มันบ่ได้หาง่ายคือกับปูนี่
มันกับ <laughs>
คน
ช่วงนี้ หายากเนาะพี่น้อง
เอ
วางสันโลดซั่วสิหาแบบ
อกล้วยกล้วย
ตัวงามๆมาให้พี่น้องได้ได้เบิ่งเนาะได้ชมเนาะเอา
เอา ไอ้ตัวแรกก่อน
ตัวที่หนึ่งเนาะครับเอา
ความสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบได้พี่น้องเด้อ
สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบเจ็ด บวกลบ
แม่นถูกต้อง
พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอัตลักษณ์เบิ่งอัตลักษณ์
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบพี่น้อง
เฮ้ยข่อยคือมักแต่กล้วยตัวนี้
เบิ่งหน้าตาพี่น้อง
เบิ่ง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  อ่ากาแต้ม
โอ้หน้าเต็มเด้อพี่น้อง
แจมกาจำอยู่สองหมองเบิ่งอ่องข้อ
แก้มกระจ้ำเนาะ เอาบานนี้
เบิ่งอ่องข้อไทยตรงกง
บาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งบานนี้
ไทยกงกง
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องข้อสองอ่องเนาะสองอ่องผูโบเนาะครับเนาะอ่ะ
เบิ่ง โบลักสีขาวเบิ่งกำหลอกกำไลเบิ่งถุงน่องถุงขา
พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อครับบานนี้ พี่หน้าเอิกเพิ่นครับ
อืม
ห้างมิมใหญ่ <laughs> ห้างมิมใหญ่เอาเบิ่งกีบเล็บกีบเท้าบาดนี้พี่น้อง
เดี๋ยว เบิ่ง
เอาเบิ่งบาดนี้เบิ่งเล็บน้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเล็บน้อยนี่สักกอดม่นดีเด้อครับ
เรียบน้อยกอดดี อ่ะ
กอดม่นดีเบิดทั้งหลังเนาะครับเนาะเอา
ดีเบิด
มีกำไรเนาะพ่อเนาะกำไรขาดทั้งหน้าทั้งหลังเนาะ
กำไรสี่ข้าง
โอ้ถุงเท้าขาวดีเด้อพี่น้อง
ครบองค์ประชุมก่อนการเป็นคุ้ย
เด้อพี่น้องขวัญ
อืม
ขวัญ
อ่า
ตกเกี่ยวมาตกสวงไปเด้อครับพี่น้อง
ตกสวงปั๊บ
มาโถเงาอู้เงาเงาพี่น้องเงา
โอ้ย รถถัง
เงาใหญ่
ตัวสีสอแสวงหาได้พี่น้องเอ้ยผู้เจ้ากะจะต่อผู้ข่อยไหลเด้อ
อ่า อ่ะ บ้านนี้เพิ่นสถานะเพิ่นเนี่ยพ่อเป็นเป็นยังไงครับบ้านนี้สถานะเพิ่นตอนนี้
หาลังคนก็ว่าขัดกล้วยอ้วนๆงามๆมันสิมันหมันบ่
อืม เออผมก็ว่าผมทายอยู่นี่ผมก็ว่ามันมวยเพิ่นอ้วนปานนี้มันเพิ่นสิหมันบ่พ่อซั่นดอกว่า
หมูเจ้าคิดผิดแล้ว
<laughs> เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วก็พ่อ
หนึ่งตัว
โอ้ได้ลูกตัวหนึงตอนนี้สถานะเพิ่นคือ
สถานะทอง
โอ้สถานะเพิ่นท้อง
เดียนกลัว
โอ้ได้เดือนกว่าครับผม
เดียนจักสิบกว่าเมื่อ
โอ้
เทพมงคล
โอ้ท้องก็พอเทพมงคลนะ
ถูกต้องกติว่าบ่อ้างใบอ้างหลอด
<laughs> เอาอ้างให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม คนเขาเจ้าก็ที่ว่า
เปิบ
ตัวบ่ได้ตัวกันบ่นี่เอานี่เด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เทพมงคล
เทพมงคลนี่เด้อครับนี่
เปิบ ครับผม
นี่คือ
เพิ่งวันผสมวันที่สิบสองเด้อ
โอ้นี่คือ
เออสิบสองเดือนห้าเดือนธันวา
นี่คือเอ่อเฮาตรวจท้องให้แล้วแม่นบ่พ่อ
ผ่านไส้เดียดทองพันข้อพญายไก่ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ นี่คือตรวจท้องแล้วเด้อพี่น้องตรวจท้องรับประกันท้องกันเลยเนาะครับเนาะ
รับเลย
นี่ได้ท้องได้เดือนกว่าเนาะครับ
แมน มาล่ะมาเบิ่งหางเบิ่งหาง
เบิ่งขวัญพี่น้องเบิ่งถ่ายเบิ่ง
หางกัดเป็นเบ้าเป็นพวงเล่า
นี่คือ กล้วยพานลูกแล้วเนาะพ่อเนาะนี่พานลูกเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนมครับผม
อ่าลูก แยกลูกออกเพิ่นก็เสื่องเลยสบายบ่
หางดีเด้อ หางบ่บ่ดอกตัวพ่อ
บ่อยบ่มีตำหนิที่คนครอบคอย
<laughs> อ่ะรับประกันตามนี้เนาะครับเนาะ
เนาะหล่ะเนาะไอ้แม่คุณ
โอ้เอิกใหญ่เลยพี่น้องช่วงอกนี่ใหญ่แห้ง
แม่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 
นี่มีมีกำไรเห็นบ่พี่น้องกำไรขาดทั้งหน้าทั้งหลัง
อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนกล้วยตัวนี้
ชัดเจนเนาะ
เออ
บานนี้เราคะคะคะแนนเพิ่นเนี่ยพ่อ
งามข่อยแต่งามผู้เจ้าบ่
คะแนนเพิ่นนี่หลายไปเลยเนาะพ่อ
โอ้ยบ่เปิดหลายดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ราคาข่อยเปิดสิบเอ็ดห้าพัน
โอ้เปิดไว้หนึ่ง แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้ทองพอเทพมงคลนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง
มันงามมันงามข่อยก็เลยนั่น
นั่นแล้ว
ความงามของกล้วยมันแต่งบ่ได้เอาสเปรย์สีตาแต้มก็บ่ได้ดิ
ครับ <laughs> โอ้ยไปสีตามันมันก็สิหิวทนแล้วเนาะ
แต่บ่ได้
<laughs>
มันมาแตะกำเนิดมาลามา
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งหลังเพิ่นครับผมเบิ่งเบิ่งหลัง
เฮ้ ยแม่คุณ
หลังนี่ปูใหญ่เด้อพี่น้องหลังนี่ปูใหญ่โอ้เพิ่นจับนี่
หมูเจ้าบ่ต้องย่านมันบ่ต้องไปจับ
เบิ่งเด้อพี่น้อง
สัตว์ยาก
จับหิ้งจับนี่หิ้งยืดเนาะพ่อเนาะหิ้งจับนี่หิ้งยืดเหยียดงามดี
เงาเงาเงางาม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 
มุ่นพี่น้อง
มาเบิ่งตัวกิ่งเด้อพี่น้องเด้อคอกพญาไก่เด้อ
เอาเน้นมาเบิ่งตัวจริงเนาะโอ้ขอแข้งขอขาเพิ่นดีนะครับแข้งขานี่ใหญ่
แม่นแม่นแม่น แม่น เรียบกับกอดงาม
เอาให้ชัดเจนเบิ่งหางนี่เลื่อยน่องลงมาเป็นเป็นคืบพุ่นเด้อพี่น้องเลื่อยลงมา
ว่า ว่าผู้ใดซื้อไปแล้วจูงย่างพาบ้านไปว่าราคา อันเนี้ยสองแสนเขาเจ้าก็บ่กล้าว่าหมู่เจ้าเด้อพี่น้องเด้อกล้วยตัวนี้มันงาม
มันงามเนาะเอาเฮาก็เฮาก็เอาไปปรุงเอาเนื้อหนังอีกเนาะ
เออ แม่นเอาจังหน่อยนี่เพิ่นมีลูกก็ไม่อ้วนเอาอ้วนเอาเออ
ก็คือว่าตอน โอ้ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่น
เห็นบ่บักข้าวเพิ่นย้อนอยู่น่ะ
นั่นแล้วตอนนี้คือคือเพิ่นท้องสถานะคือท้องแท้แล้วพี่น้องก็คือเอาไปปรุงแต่งเนาะ
เอาเนี่ยเอาหนังใส่
เอาไปเอาเนื้อเอาหนังเอาไปบำรุงเนาะถ้าพูดอย่างนึงก็ ลงทุนเนี่ยเฮาก็ซื้อหัวหอกอาหารเนาะพี่น้องซื้อหัวหอกอาหารให้เพิ่นกินซะ
ก็บ่ต้องเอาหัวอาหารมากมายเพราะว่าเพิ่นมีลูกแล้วเพิ่นก็อ้วนตามธรรมชาติของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นสิต้องการนมเพิ่นก็อ้วนไปคือคนนี่ล่ะ
อืม โอ้ย พี่น้อง ต้นโตยาวๆเด้อครับ ยาวอ่างเนาะ
งามงามพี่น้อง ข่อยก็หาข่อยก็สอแสวงหามาหมู่เจ้าข่อยก็ว่าข่อยคักอยู่ล่ะไป
<laughs> อืมส่วนที่หามาได้เนาะแต่ละตัว
แม่น การอัตลักษณ์มันครบจังซี่อ่า
อัตลักษณ์นี่ชัดเจนดีนะครับอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
แม่นหมด ได้เป็นอัตลักษณ์กล้วยไทยข้อสามอ่องผูกโบ
ครับ
กำไลสี่ข้างบ่มีตำหนิตีโค้นคอกคอย
รับประกัน
สันปอคอครอบปลาโดปลาเข็งนั่นแหละเขาเจ้าว่านั่น เอออัตลักษณ์มาเบิดขวนจอมอีหยังก็มีเบิดกล้องซองทางไก่เจ้าก็มีตัวเมียค้ำต้น
<laughs> เบิ่งครับผมบัดนี้เบิ่ง
เออเอานั่นเห็นบ่เขาว่า
เบิ่งหน้าตาครับผมนี่กล้องเนาะมีกล้องมีกล้องช่องทางไกล
นั่นเห็นว่านั่นกล้องช่องทางอ่า
ส่งเขานี่อุ้มบาทเนาะครับส่งเขาอุ้มบาทแล้วเนาะเอา
โอ้ยงามงามมีลูกไว้แล้วตัวหนึ่ง
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อืม อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนข่อยก็ว่าข่อยเปิดค่าแสนนี่ให้มุเจ้าต่อเอาเด้อ
ครับ ปากคาบแก้วครับผมปากคาบแก้วเด้อ
อืมปากกระคาบแก้ว
ที่ช่วงข้อนี่ครับช่วงเอิกเพิ่นนี่ใหญ่งาม
อืม ขันมากน้ำกันต่อกันจนว่าได้ผลละข้อคอย
ใหญ่งามเลยครับพี่น้อง ก็คือบ่บ่ผิดหวังเนาะครับผู้ใดได้ไปเนาะ
แมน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 บ่ต้องไปจับสัตว์ยาก เราก็บ่ต้องไปเศร้าอีก
อืมเพราะว่าเฮาเฮาตรวจให้แล้ว
เพราะว่าข่อยตรวจ ตรวจให้แล้ว
อ่า ตรวจให้แล้วเรียบร้อยครับผมถ้าแม่น
โอ้ยมันบ่แม่นราคาหมื่นสองหมื่นบ่แม่นราคาพันสองพันเพราะสิต้มสิตัวกัน
แม่นครับ
แม่นเสื้อเสียงข่อยกับพ่อไปพ่อมาพี่น้องกับพ่อหูจักข่อยกับบ่กล้าดอก
<laughs> แม่นเอฟซี ก็หลายเนาะคนติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะครับอืม
แม่นก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ไว้วางใจนี่ล่ะเฮาหากินน้ำความซื่อพี่น้องเอ้ยเออ
ครับ
บ่หาได้กินน่ะบ่บ่หากินมือนึงมือเดียวดอกเด้อ
เอาบาดนี้
อืมคิดไปตั้งแต่ละใจเพิ่นใจโต
ใจเพิ่นใจโต
เออ
อืม
เอาล่ะเด้อพี่น้องเด้อเอาทวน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 
ก็คือจังเฮาล่ะพี่น้องเอ้ยแต่เอาบาดนี้ทวนเพิ่นอีกรอบได้พ่อท้องตัวได้ก็ครับ
ตัวตัวนี้ก่อนเดี๋ยว
เอา
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
สูงอยู่ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
เด้อ เพิ่นมีทองกับเทพมงคลของบินบรบือ
โอ้ท้องพ่อเทพมงคลครับผม
อ่า เทพมงคลเป็นพ่อไอเป็นเป็นลูกของเบิ่มพระล้าน
ครับเอา
เออกับแม่เม่เด้อพี่น้องเด้อเออ
ครับแม่มี่
กับแม่เม่เป็นพ่อพันธุ์ที่ดี
สถานะเพิ่นท้องได้นั่นเท่าใดก็พ่อ
เดือนกับสิบเมื่อ
โอ้เดือนกับสิบมื้อ
โอเค
โอ้พี่น้องเอ้ย
เดือนกับสิบเมื่อสิบเอ็ดเมื่อพอดี
เอาไปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อเอาไปรุ่นเอาตัวผู้ตัวเมียเนาะเอา
แมน ลูกแรกเพิ่นเป็นตัวแม่เด้อ
แล้ว โอ้ลูกแรกเพิ่นตัวเมีย
ถูกต้องขันว่าแม่กับแม่ขันว่าถึกกับถึกเขาใหญ่ไกลนั่น
โอ้ เอาบาน
อืม บ่ได้ต้มได้ตัวกัน
แล้ว
ให้มุเจ้าไปรุ่นเอาดวงไผดวงมัน
ดวงไผดวงมัน <laughs> มันไผมันมันเอาคะแนนเพิ่นคะแนนเพิ่นเปิดไว้หลายปานใดบ่พ่อ
<laughs> มันไผมันมัน สิบเอ็ดห้า
โอ้เปิดไว้แสนหนึ่งหมื่นห้าพันเนาะครับ
สิบเอ็ดจุดห้าถูกต้อง
โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องบ่แม่นขี้ลายเด้อควายเด้อพี่น้อง
เฮ้ยเบิ่ง ข่อยก็ว่าข่อย โดนโดนข่อยจังได้มาป่านนี้ดอกพี่น้องเอ้ย
อัตลักษณ์ชัดเจนคอแข้งคอขากำไลหน้าหลังนี่
เออ เออ ให้ข่อย ให้ข่อยเปิดค่าแสนคือหมูจักเทียเนี่ยเถอะ
หายาก ให้ได้มีควายแสนคือเจ้าเนี่ยว่าติ
แม่น เออ
เอาบัดนี้ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องบางเที่ยเฮาก็ได้มาผืกมาแพงเนาะ
มามาเบิ่งตัวที่สอง เอออะ
อย่าว่ากันอย่าว่ากันพี่น้องเอา
อันนั้นซื้อหนึ่งได้สองอันนี้ซื้อหนึ่งได้หนึ่ง
เอาอันนี้ซื้อหนึ่งในหนึ่ง
ถูกต้อง
บัดนี้เอาตัวที่สองเนาะครับเนาะ
เออ
เอา
มาอันนี้ไล่
โอ้เมียนี่ก็ยาวยาวสูงเนาะพ่อ
มามา
เมียนี่ยาวสูง ยาวสูงดีว่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดที่กำลังมองหาเนาะ
อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อ่ะอ่ะอัตลักษณ์กล้วยไทย
ควายอัตลักษณ์ อืม
อัตลักษณ์กล้วยไทย
อัตลักษณ์ชัดเจน
เอา
เอาเพิ่นนี่
ความสูงเพิ่นร้อยสามหกบวกลบได้อพี่น้องเด้อ
โอ้สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบหกบวกลบเนาะครับเนาะแม่นี่
แมน สถานะท้องว่างได้อพี่น้อง
สถานะเพิ่นคือท้องว่าง
ท้องว่างเพิ่นเอาหมอมาเอาเอาหมอมาล่วงอุลตราซาวด์
โอ้อุลตราซาวด์ตรวจมดลูกรังไข่แล้ว
เพิ่นว่าพ่อบ่เกินอาทิตย์หนึงเด้อว่าท่านเพิ่นว่า
โอ้บ่เกินอาทิตย์นึงนี่สิได้ผสม
แม่นเพิ่นก็เพิ่นกำลังสิ้
โอ กำลังสิขึ้นพอดีแต่ว่าตรวจมดลูกตรวจภายในให้แล้วแม่นบ่พ่อ
ผ่านใส่ใจดิ
โอ้เอ้าบาดนี้เฮามาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
หามัน ตาแต้มเจ้าอยู่ไสน่ะคือล่างๆล่ะ
เอาก็มีอยู่เนาะมีอยู่แหละล่ะแต่ว่ามันเพิ่นกำลังล่างเนาะครับเอา
มีอยู่ละแต่บางล่าง แจมกระจำอยู่ เออกับพ่อไปพ่อมาเบิ่งอ่องข้อเพิ่น
แก้มจ้ำเด้อพี่น้อง แต่ว่าอ่องข้อนี่งามงามพี่น้อง
เด่นชัด
เด่นขาวสะอาดดีทั้งสองอ่องเนาะครับ
แมนถุงถอกถุงเท่าชัดเจน
เบิ่งพี่น้องเอิกบักพร้าวใหญ่ๆเนาะ
แมน
เบิ่งขอแข้งขอขาพี่น้องบัดนี้
อ่ะ
กีบเล็บกีบเท้าเด้อครับเด้อเอาเล็บน้อยซักม่นดีเนาะครับเนาะ
ดีเบิด เออ แมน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 
นี่เบิ่งเลยพี่น้อง
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กำไรมีขาดหน้าหลังพี่น้อง
คาดหน้าหลังอัตลักษณ์กล้วยไทยคือกัน
ครับ กำไรขาดหน้าหลังใส่ถุงเท้าพร้อมเนาะพ่อเนาะถุงเท้าขาว
ถุงเท้างามเป็นอัตลักษณ์เด่นชัดเขาเขาเบิ่งเขา
โอ้ เอาเบิ่งส่งเขาพี่น้อง
เอ้ย
อันจังสีผมก็บ่รู้ดอกเนาะว่าพี่น้องสิเอิ้นแต่ละทางก็จักสิเอิ้นว่าจังไดเนาะส่งเขานี่เอาเฮาก็เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
แมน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  มักไผมักมัน
ครับผมมีขวัญทัดเนาะขวัญ
เออ แมนขวัญถัดมาล่ะ
ขวัญทัดมาล่าอยู่
เออเออเออ
สองดอกอยู่ดอกมั้งนี่มันอันนั้นบ่เห็น
ฮะ สองดอกสองดอกนี่ดอกดอกใต้ดอกหนึ่ง
ครับผมแล้วก็มี
อ่า
ขวัญหาบเงินหาบทองหาบเพชรหาบพลอย
หาเงินหาทอน
เกี่ยวมาพี่
จวด
โอ้พี่
บึ้มพี่
มาตกของพี่
ฝนตกสาวาบก็ดี
ตกสาบาเพิ่น
หางก็ดี
เบิ่งหางพี่น้อง
อ่า
หางนี่หลายแห้งพี่น้องป๊าดโถ
มี มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อ
มีลูกตัวหนึงนะพี่น้องเบิ่งนมครับผม
เออ
มาบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มกันเฮา
แมน กันว่าแม่สาวนี่นมเพิ่นติดหนังแอดแปดดอกหนังท้องเพิ่น
อืมสิติดอยู่หนังท้อง
แมน
สิบ่ย่อนเนาะ
ขันลูก ขันมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งมันจะเป็นข้อขวดดอกเด้อให้ให้เบิ่งไว้อย่าให้คนตัวได้เด้อ
โอ้ครับเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบาดนี้โอ้ยาวพี่น้องยาว
นี่ กะ
ชัดเจนดี
แมน
ครับ
เบิ่งเบิ่งการเบิ่งไอ้คุ้ยว่าสิมีลูกจักตัวแล้วนี่ดิ
อืม
นี่หนึ่ง
ครับผมนี่ อืมบักเขา
นี่หนึ่งตัว นี่บักเขามันสินู่นก็กันได้พี่น้องเด้อ
ครับผม อ่ามันสินู่น
ครับคนมีลูกแต่มาแล้วตัวหนึ่งเด้อ
ถ้าแม่นผู้บ่ตัวขายเนาะพ่อเนาะถ้าแม่นผู้ตัวขายนี่เพิ่นโละบอกเบิดเด้นี่
แมน ผู้ใด
เออ
สิไปซื้อกล้วยเลี้ยงเนี่ยหาข้อมูลแน่
ครับให้เบิ่งเนาะมันซุมื้อนี้
ให้เบิ่ง แมน
บ่ว่าแต่แต่งขายเพิ่นไปหาไปห้านก็อีกจั่งหนึ่งเนาะเฮาก็เบิ่งประกอบการเอาพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นเออเพิ่น
แมน เออ บ่ อืมบ่ซื้อข้อข่อยเขาบ่ว่าข่อยให้ความรู้เบิดแต่ละผู้
เพิ่นยัง ครับ ให้ความรู้เนาะให้แบบ
ผู้มือใหม่หัดขับหัดเลี้ยงเด้อ
แม่นเฮาก็เบิ่งว่าเนื้อหนังเพิ่นซุ่มดีบ่เออ
เออ แม่นแม่น
บ่แม่นว่าอันเฒ่าหนังย่านแล้วอันจะมาเขาคือจั่งควายน้อยอยู่นี่มันก็บ่แม่นนะพี่น้องก็ให้พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
มันมีหลายรูปแบบแม่
<laughs> ก็คือ
แม่ห้อยนายห้อยซุมื้อนี่เด้อ
ครับ
พี่น้องเอ้ย สถานะเพิ่นเดี๋ยวนี้ท้องว่างรอผสม
ครับผม
หมอมาตรวจว่าโรคร่างไข่ดีมากกาก
อืมร่าง
ดีสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
สมบูรณ์คือพร้อมเลยเนาะพ่อเนาะพร้อม
พร้อมบ่พ่ออาทิตย์ดอกพ่อว่าท่านว่า หมอว่า
โอ้ยาวใหญ่เด้อพี่น้อง เอาเข้าไป
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ห้วยซั่วผสมติดท้องเขานี่หิ่งสิบ่ธรรมดาสิบ่ร้อยสี่สิบพุ่นติพ่อควายแม่นี่
มันสิได้เบิดความใหญ่มันแปดปี
โอ้เพิ่นหัวก็ได้ลูกตัวเดียวนึงเนาะ
ลูกตัวเดียว ลูกตัวเดียวกับ สี่ปีกว่า
ลูกตัวเดียวก็ ตัวที่ที่สองนี่ก็สิเข้าท้องมานี่ก็สิ
นี่ละ แมนแมน
ก็สิประมาณสี่ปีกว่าเนาะ
แมน
ลูกตัวแรกเพิ่นนี่อยู่ประมาณสามปีครับผม
อืม
สามปี
นี่ละ
ครับ
แต่ว่ากัน
แต่ว่าก็แล้วแต่โตคือเก่าพี่น้องลางโต
แล้วแต่โตแล้วแต่หมู่เจ้าเลี้ยงเด้อ
ครับ แม่นแม่นแล้วแต่โต
เลี้ยงเลี้ยงเพิ่นดีเพิ่นก็ให้ผลผลตอบแทนเฮาดีคือเก่าบ่ว่าแต่เลี้ยงกล้วยนี่เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างแหละเด้อพี่น้อง
ตอบแทนเราดีเนาะ เลี้ยง
เอาเอาราคาเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเปิดราคาไปหลายปานใดพ่อ
เปิดราคาหกสิบเก้าคะแนน
โอ้เปิดไว้หกหมื่นเก้าพัน
ถูกต้อง
ต่อได้เบิดมื้อ
ต่อได้เบิดปี
โอ้ต่อบ่ได้อย่าอย่าซื้อ
อย่าซื้อคือห้อยขวัญ
โอ้ห้อยขวัญเพิ่นว่าเนาะต่อบ่ได้อย่าซื้อแต่ว่าก็ต่อได้ทุกโตคือเก่าล่ะพี่น้องบ่มีว่าต่อบ่ได้
ต่อได้สู้ตัว บักเล็กบ่ได้เล็กบักกลางบ่ได้กลางไปยังไงสองเมื่อมันหันกับสรรหาได้สองตัวนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs> เอา หายากเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวนี้กำลังแพงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> นี่เด้อพี่น้องเอานี่ตัวที่หนึ่ง
เป้าซื้อ ฮะ
ตัวที่สองครับผมบาดนี้เอาพี่น้องมักตัวใดให้โทรมากิ่งกลางมาเด้อครับ โทรมาสอบถามได้ เบิ่งหางเบิ่งท้ายพี่น้องเอ้ยหางท้ายดีๆเนาะครับเนาะ นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง
ดีดีอันกันมักตัวใดกับเฝ้าโทรมา
เอาโทรมากิ่งกลางพี่น้องเอ้ย
หาลังคนนั่น พ่อใหญ่อยู่สักคนไปท่านเจ้าบ่น้อบ่น้ออยู่นั่นกดติดตามไว้ไปกดอยู่กับบ่ท่านหมู่จักเที่ยเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ยไปหลายคนแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น โอ้งามพี่น้องงามทุกตัว
งามสุดตัว
ตามราคาตามเนี่ยตามหนังตามสายตาเฮาเออ
พุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น พุ่นเฟียกันแล้วพุ่น
เออ
เอาพ่อเอาฝากในบัดนี้เอาสุดท้ายนี่เฮาบัดนี้
เอา ฝากช่องใบบุญ Channel เด้อ
ครับผมนะขอค่อยพอไก่เนาะครับเนาะ
พอก พอกกล้วยพอกไก่
ครับ
พอกน้องบีมเด้อพอกน้องบีมกะมาลงกับพ่อนี่ละ
อืม
แล้วกะผู้เบาในห้อยเด้อ
ครับผม ผู้บ่าวในห้อย
ทีมงานเครือข่ายสามก้อนเสา
บางคนเพิ่นถามว่าพ่อพ่อไก่นี่คอกพ่อไก่นี่อยู่บ้านใดครับผมบอกเพิ่นให้พี่น้องนะครับผม
อยู่อำเภอซำสูงเขตแดนขอนแก่น
โอ้อยู่อยู่อำเภอซ้ำสูงอยู่บ้านยังพ่อบ้าน
แมนแมนแมน บ้านกระนวล
บ้านกะนวนเด้อพี่น้องเด้อเอาบ้านนี้
แมนเออต่างประเทศอีกเอามาอีกแล้ว
อ่ะ
พ่อไก่เฟซพ่อไก่กับสมควรท้องอ่อนเด้อ
สมควรทองอ่อนเด้อครับเฟซซื้อเฟซ
แมนทักละไอ้ทักเฟซมา
บางคนเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะคลิปนั้นเนาะเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้เนาะที่คลิปเฮาบอกเฟซบอกไอ้นี่ไปบ้านนี้
แมนแมนแมน บอกเฟซเพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นโทรเฟซเพิ่นจังบ่ได้เสียเงินหลาย
เอาบ้านนี้
เอาซั่นเด้อพี่น้องเด้อกันมาจังโทรมา
ครับเอา ก็สุดท้ายนี้เฮาก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องก็อย่าลืมกัดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะเอา
คร บ กดติดตามไปเรื่อยๆหาของดีๆงามๆราคาพอไปพอมา
อ่ะ
เออราคาก็อยู่กับหมู่เจ้านั่นแหละเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่กับพี่น้องคือกันอ่ะสุดท้ายนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ